ออเดอร์วันนี้นะคะขอบคุณลูกค้าคนใหม่และคนเก่านะคะ
I will always remember
ที่กลับมา สั่งซ้ำ
day you kissed my lips, light as a feather.
อีกนะคะ คนไหนที่กำลังมองหานะคะ สบู่ล้างหน้านะ
And it went just like this.
คะแม่ค้า แนะนำสบู่หน้า
No, it's never been better
เงานะคะลูกค้าจ๋า
than the summer
บอกได้เลยนะคะ สบู่หน้าเงาช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีมากนะคะ คนไหนที่หน้าเป็นสิวเป็นฝ้าหน้ามันหน้าหมองคล้ำนะคะ แม่ค้าแนะนำเลยจ้า ตอนนี้แม่ค้าจัดโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้าจ๋า ตอนนี้แม่ค้าจัดโปรนะคะ 2 ก้อนขึ้นไปส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางนะคะ ติดตามแม่ค้าได้ที่เพจนะคะ หนูน้อยเครื่องสำอางขายปลีกและส่งนะคะ ตอนนี้แม่ค้าจัดโปรนะคะ ครีมกันแดดหน้าสำวาวนะคะ ลูกค้าจ๋ากับสบู่หน้าเงานะคะ 2 ชิ้นนี้ราคานะคะ 390 บาทนะจ๊ะส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางค่ะ แพ็คคู่ก็มีนะคะ ส่วนแป้งก็มีแป้งเมลินนะคะ ลูกค้าจ๋าคนไหนสนใจทักแชทหาแม่ค้าได้นะคะ สอบถามได้ค่ะ ขอบคุณ